สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลสำคัญสำหรับการเตรียมตัวสอบท้องถิ่นปี 2568 กันนะครับ จากเอกสารที่เรามีเนี่ยมีหลายประเด็นเลยที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการเตรียมตัวพอสมควรเลยครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลที่คนที่สนใจสอบท้องถิ่นนี่ควรอัปเดตมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดที่สำคัญสำคัญหลายจุดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองไล่ๆกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม เรื่องแรกเลยที่หลายคนน่าจะตามอยู่ ก็คือเรื่องวันสอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดิมทีอาจจะมองกันไว้ที่ 19 กรกฎาคม 68 แต่ข้อมูลล่าสุดนี่เหมือนจะมีแนวโน้มว่าจะเลื่อนไปเป็นช่วงกลางๆ สิงหา 68 แทน
อืม ใช่ค่ะ อันนี้ก็คงต้องรอประกาศยืนยันกันอีกทีเนาะ
ครับ แต่ที่สำคัญกว่าวันสอบก็น่าจะเป็นเรื่องเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ มีสองเรื่องใหญ่ ๆ เลยนะคะที่เปลี่ยนไป เรื่องแรกคือผลสอบภาคกค่ะ หรือภาคความรู้ความสามารถทั่วไป ถ้าสอบผ่านแล้วเนี่ย คือผ่านเลยใช้ได้ตลอดชีพไม่ต้องสอบใหม่แล้ว อันนี้น่าจะข่าวดีเลย
โอ้โห จริงเหรอครับ อันนี้ดีมากเลยนะ ลดภาระไปได้เยอะเลย แล้วอีกเรื่องล่ะครับ คืออะไรครับ
อีกเรื่องก็คือภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือเขากำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำไว้เลยที่ 50%หมายความว่าจากคะแนนเต็ม 20 คะแนนเนี่ย ต้องให้ได้อย่างน้อย 10 คะแนนถึงจะถือว่าผ่านเงื่อนไขนี้ค่ะ
โห 10 จาก 20 ฟังดูเหมือนไม่เยอะ แต่พอตั้งเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำแบบนี้แสดงว่าสำคัญมากเลยนะครับ คือต่อให้คะแนนส่วนอื่นดีมากๆเลย แต่ถ้าอันอื่นไม่ถึง 50%นี่ก็คือไม่ผ่านเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นเงื่อนไขบังคับไปเลย ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของคะแนนรวมเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีการเพิ่มเนื้อหากฎหมายใหม่เข้ามาอีก 3 ฉบับด้วยค่ะ
เพิ่มอีก 3 ฉบับ
ค่ะ มีพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง แล้วก็เรื่องเจตคติ คุณธรรม จริยธรรมของข้าราชการ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ชาติไทยกับหน้าที่พลเมือง ก็สะท้อนว่าเขาอยากให้ข้าราชการท้องถิ่น มีความรู้รอบด้านมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการทำงานของรัฐกับเรื่องพื้นฐานความเป็นพลเมืองอะค่ะ
โห เพิ่มมาอีก 3 ฉบับนี้ก็น่าจะต้องเตรียมตัวหนักขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วโครงสร้างคะแนนกับวิชาที่สอบล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ยังมี 4 ส่วนหลักๆ เหมือนเดิมค่ะ ส่วนแรกก็คือคณิตศาสตร์กับความรู้รอบตัว อันนี้รวมกัน 30 คะแนน ส่วนที่ 2 ภาษาไทย 20 คะแนน 3 ภาษาอังกฤษ 20 คะแนน อันนี้ย้ำอีกทีนะคะ ต้องผ่าน 50%คือ 10 คะแนนนะ และส่วนที่ 4 ก็คือความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ หรือที่เราเรียกกันว่าวิชากฎหมาย อันนี้ 30 คะแนนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือคะแนนกฎหมายนี่เยอะสุดเลย 30 คะแนน เท่ากับคณิตรวมความรู้รอบตัว ส่วนภาษาอังกฤษถึงคะแนนจะไม่เท่าแต่กลายเป็นเหมือนประตูด่านสำคัญที่ต้องผ่านให้ได้ก่อน
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตามข้อมูลนี้นะคะลำดับความสำคัญในการเตรียมตัวเพื่อให้โอกาสผ่านสูงขึ้น ก็น่าจะต้องเน้นที่ 1 เลยคือกฎหมาย เพราะ 30 คะแนน 2 ภาษาอังกฤษแม้จะ 20 คะแนน แต่เป็นเงื่อนไขบังคับ 3 ก็ภาษาไทย 20 คะแนน 4 ค่อยเป็นความรู้รอบตัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ 30 คะแนนแรกนะคะ แล้วก็ 5 คือคณิตศาสตร์อีกส่วนหนึ่งของ 30 คะแนนแรก
ครับ แล้วพอจะลงรายละเอียดเนื้อหาแต่ละส่วนได้ไหมครับ ว่าเน้นเรื่องอะไรบ้าง อย่างคณิตกับความรู้รอบตัวที่รวมกัน 30 คะแนนนี่ก็ดูกว้างๆเหมือนกันนะ
ค่ะ ในส่วนคณิตศาสตร์นะคะ ประมาณ 10 ข้อก็จะเป็นแนวที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วค่ะ พวกอนุกรม เงื่อนไขสัญลักษณ์ตรรกศาสตร์อะไรพวกนี้ ส่วนความรู้รอบตัวอีก 20 ข้อ อันนี้ต้องตามข่าวสารกันหน่อย มีทั้งเรื่องปัจจุบัน แผนพัฒนาฉบับที่ 13 ยุทธศาสตร์ชาติ SDGs หรือแม้แต่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็มีค่ะ
อ๋อครับ ส่วนภาษาไทยล่ะครับ 20 คะแนน
ภาษาไทยนี่ข้อมูลเขาบอกว่าอาจจะไม่ซับซ้อนเท่าของกพนะคะ เน้นพวกอ่านบทความสั้น บทความยาว การเรียงประโยค หลักภาษา คำศัพท์พื้นฐาน คำราชาศัพท์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วภาษาอังกฤษ 20 คะแนนที่ต้องผ่าน 10 คะแนนนี่แหละครับ
ภาษาอังกฤษก็จะเน้นการสื่อสารเป็นหลักค่ะ บทสนทนา คำศัพท์ ไวยากรณ์เบื้องต้น การอ่านจับใจความสั้นๆ อาจจะมีรูปภาพมาให้ดูแล้วตีความด้วยค่ะ
มาถึงตัวหนักสุดเลย กฎหมาย 30 คะแนน ที่มีเพิ่มมาอีก 3 ฉบับด้วย รวมๆแล้วนี่ต้องอ่านเยอะแค่ไหนครับเนี่ย
คัญที่เกี่ยวกับอปททั้งหลาย อย่างระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พรบอบจ เทศบาล อบต เมืองพัทยา การกระจายอำนาจ บริหารงานบุคคลท้องถิ่น แล้วก็ไปจนถึงพรบว่าด้วยหลักเกณฑ์บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ระเบียบงานสารบรรณ แล้วก็บวกอีก 3 ฉบับใหม่ที่บอกไปตอนต้นนะคะ
โอ้โห ฟังดูเนื้อหามันเยอะมากจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะกฎหมายนี่เหมือนต้องอ่านตำราหลายเล่มเลย
ใช่ค่ะ เนื้อหาที่ต้องครอบคลุมมันกว้างมากจริง ๆ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ จากข้อมูลนี้คือ เขาชี้ว่าลักษณะข้อสอบโดยเฉพาะกฎหมายเนี่ยมักจะออกตรงไปตรงมา คือถามความรู้ความจำไม่ได้ซับซ้อนหรือเน้นการตีความอะไรลึกซึ้งมากนัก ความท้าทายหลักก็เลยอาจจะไม่ใช่ความยากของตัวคำถาม แต่เป็นการบริหารจัดการเวลาอ่านให้มันครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดมากกว่าค่ะ
โอเค พอเห็นภาพรวมแล้วครับ สรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้แม่นเลยก็คือ 1. เกณฑ์ภาษาอังกฤษ 50%ที่ต้องผ่านให้ได้ 2. ผลสอบภาคกถ้าผ่านแล้วใช้ได้ตลอดชีพ 3. มีกฎหมายใหม่เพิ่มมา 3 ฉบับ 4. ควรเน้นหนักที่วิชากฎหมายกับภาษาอังกฤษเป็นพิเศษในการเตรียมตัว แล้วก็ 5. ถึงเนื้อหาจะเยอะมาก แต่ข้อสอบอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมาก เน้นความเข้าใจพื้นฐาน
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลนี้ก็ให้ทั้งความท้าทายเรื่องปริมาณเนื้อหาที่ต้องอ่านเยอะขึ้นนะคะ แต่ก็แอบให้ความหวังว่าตัวข้อสอบอาจจะไม่ได้ยากเกินไปนักคำถามสำคัญที่อยากจะฝากให้ผู้ที่เตรียมสอบลองคิดต่อกันดูนะคะ ก็คือว่าด้วยเวลาที่เราอาจจะมีจำกัดเนี่ย การวางแผนอ่านโดยจัดลำดับความสำคัญตามน้ำหนักคะแนน และเงื่อนไขแบบเข้มข้นไปเลย กับอีกแบบคือพยายามจะเก็บทุกหัวข้อให้ครบ แต่ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกมากนัก แบบไหนจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่แต่ละคนต้องนำไปลองปรับใช้ดูค่ะ